สวัสดีครับ อัปเดตงาน ยิงหนู 80 เซนครับ ลูกเหล็ก ไม้ประดู่นะครับตัวนี้ ตานิดนึง ตาหลุดออก กาวร้อนอัดไว้ไม่ใช่ปัญหานะครับ ไม้ก็จะเป็นไม้ต่อนะครับ แล้วจะยิงน็อตใส่ตรงนี้หนึ่งตัว เพิ่งขัดเสร็จครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทรงคลาสสิก กำลังถากครับ เป็นไม้แดงครับตัวนี้ ขึ้นรูปไว้คร่าวๆ ประมาณนี้ครับ ยังว่างอยู่นะครับ ตัวนี้จะแปะท้ายด้วยไม้ประดู่ ถ้าไม่ประดู่ก็ไม้พยุงครับ จะแปะออกมาประมาณนี้ ทรงคลาสสิก ยิงระยะใกล้ครับตัวนี้ ว่างทั้งสองกระบอกครับ สนใจก็สอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับ คอมเมนต์ถามได้เลยครับ